มีหลาย ๆ คนนะคะถามว่าเอ๊ะมีคนรับประทาน MX PROTEIN แล้วน้ำหนักลด น้ำหนักลดเพราะอะไรนะ เพราะว่า MX PROTEIN เป็นโปรตีนสกัดจากพืชใช่ไหมแล้วก็รับประทานเสริมเข้าไปมันไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะคำนวณง่าย ๆ เลยค่ะ สมมุตินะคะ คุณนึกถึงมื้ออาหารหนึ่งมื้อที่คุณชื่นชอบนะ อย่างเช่นของโอผัดกะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ บวกกับชานมไข่มุกอีก 1 แก้วนะคะ เพียงแค่คุณแทนมื้อนั้น 1 มื้อนะคะ แล้วแทนด้วย MX PROTEIN 1 ซองค่ะคำนวณง่าย ๆ เลยนะคะกะเพราไก่ไข่ดาว ตีซะ400 กิโลแคลอรี่ค่ะ ชานมไข่มุกอีกแก้วละ 400 กิโลแคลอรี่ รวมกันเป็นมื้อนั้นคุณจะได้รับ 800 กิโลแคลอรี่ MX 1 ซองค่ะนะคะ 110 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง เท่ากับว่านะคะ ถ้าคุณเปรียบเทียบ 2 อันเนี้ย คุณเอา MX 100 นะคะ กินอิ่มเหมือนกัน 1 มื้อนะคะ ไปแทนกับอาหารมื้อสักครู่นี้ซึ่งมี 800 กิโลแคลอรี่ใช่ไหมคะ เท่ากับว่าพลังงานคุณจะหายไป 700 กิโลแคลอรี่ค่ะ แล้ว 700 กิโลแคลอรี่มันเท่ากับน้ำหนักกี่กิโล 1 กิโลกรัมของไขมันที่สะสมอยู่ตามพุงคุณนะคะ เท่ากับพลังงาน 7,000 กิโลแคลอรี่ เมื่อสักครู่นี้มื้อหนึ่งเราลดไป 700 ใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณลดอย่างนี้แค่ 10 มื้อค่ะ น้ำหนักคุณจะลดลง 1 กิโลค่ะนะคะเท่านั้นเองง่ายๆค่ะนะคะ ดังนั้น 1 กล่องนะคะ เทียบง่ายๆเลยก็อาจจะลดไปประมาณสัก 1 กิโลเป็นไปได้ค่ะ ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ลดน้ำหนักนะ แต่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ให้โปรตีนนะคะ แล้วก็ให้สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายครบถ้วนและที่สำคัญเลยนะคะ โปรตีนเหล่านี้ใยอาหารเหล่านี้ที่อยู่ใน MX PROTEIN จะช่วยให้คุณอิ่มได้นานขึ้น ลดความอยากกินจุบกินจิบ ลดอาการอยากกินอาหารมื้อค่ำลง ดังนั้นง่ายๆเลยด้วยกระบวนการนี้ก็จะทำให้คุณสามารถมีน้ำหนักที่ลดลงได้ค่ะ